มาดูรถยี่ห้อแปลกๆนะครับ แอล ซี เอ็ม จี รถยี่ห้อที่เราไม่เคยเห็น ดูได้เฉพาะที่เมืองจีนอย่างเดียวนะ เอ็ม อี หนึ่งสามศูนย์ น้ำหนัก ห้าสิบ ตัน รถ รถเหมือง ทำงานในเหมืองหินอย่างเดียวเลย หน้าตาแปลกๆ ทรงแปลกๆ สีแปลกๆนะ ใครเคยเห็นไหมฮะ <laughs> แต่ผมไม่เคยเห็นนะ เพิ่งมาเห็นนี่แหละ โอ้โห ใหญ่มาก บุงกีห้าคิว เท่าที่อ่านข้อมูลมานะครับ เครื่อง ห้าร้อย แรงม้า มีสองตัว ปั๊มสองตัว ความสูงเนี่ยจากพื้น จากพื้นถึง อะไร พื้นถึงรถเนี่ย ประมาณ สองเมตรอะ คนเดินไปไม่หัวไม่ติดอะ นี่ความเร็วของตัวเดินแค่นี้เอง <laughs> เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย